สวัสดีครับผมพี่เลี้ยงเอ๋ครับ
สวัสดีครับ พี่เลี้ยงเอ็มครับ
ครับ พบกันในรายการนักปฏิบัติธรรมเขาคุยกันนะครับ
ครับ
วันนี้ก็เป็นบันทึกรายการนะครับ ก็ขออนุญาตด้วยนะครับ
ครับผม ครับเนี่ยครับ
วันนี้เราเสนอหัวข้อ ยาดองน้ำมูตรเน่าคืออะไรครับ
ก็พูดเป็นภาษาชาวบ้านเราก็ฉี่หรือผมก็เยี่ยวนั่นเองครับ
<chuckles>
<laughs>
อ้าว เอ๊ะ แล้วมันมาเกี่ยวอะไรเนี่ย เอ๊ะ น้ำมูตรเน่า เขาเอาไปทำอะไรกันน่ะครับ
คือ
ฉี่หรือปัสสาวะเนี่ย
ครับผม คือเดิมทีแล้วถ้าเป็นในอดีตนะครับเขาใช้กินเป็นยากันครับ
อ้าว เหรอ
ครับ
กินได้ด้วยเหรอเนี่ย เพิ่งรู้เนี่ย
กินได้ครับผมก็ถ้าปกติเนี่ยถ้ามันไม่มียาครับคือไม่มียาที่จะรองรับในเวลามีเป็นโรคหรือไม่สบายนะครับคือสามารถที่จะกินฉี่ได้ครับกินฉี่ได้ตัวเนี้ยมันจะสามารถมันจะเข้าไปช่วยเหมือนเหมือนเป็นยาครับเป็นตัววัคซีนนะครับเป็นยาแก้ครับ
อืม อ๋อ
อืมเป็นธรรมชาติเลยครับอันนี้
ก็คือ อ๋อ ก็คือเวลาร่างกายเราขับเชื้อโรคออกมาทางปัสสาวะ
ครับ
แล้วก็ แต่ว่า อ่า ที่ขับมาทางอับ อ่า ปัสสาวะเนี่ย มันอาจจะเป็นเชื้อโรคที่มันมีกำลังค่อนข้างอ่อนแล้ว
อ่อนใช่ครับ
ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
เออ แล้ว แล้วก็เราก็เอามาบริโภคเพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันหรือเป็นวัคซีน
ภูมิคุ้มกันใช่ครับ ใช่ครับ
ทีหนึ่งนั่นเอง
ใช่ครับก็เหมือนกับที่เราเอาอ่าพิษงูใช่ไหมครับหรือเนี่ยครับ
ครับ
ไข้หวัดโควิด สิบเก้า เนี่ยครับใช่ไหมครับ
เชื้อ อา เชื้อ
ทำให้เชื้อเชื้อตรงเนี้ยมาอ่อนกำลังลงหรือมันเบาบางลงที่ในอยู่ในจุดที่มันสามารถที่เข้าเข้าไปผสมผสานหรือทำให้เข้าร่างกายมนุษย์แล้วมันทำให้เพิ่มภูมิคุ้มกันได้ครับอันนี้คือแบบเดียวกันเลยครับผม
เชื้อ อืม อืม อ๋อ
ครับ
อันนี้ก็คือในสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าท่านก็อนุญาตให้พระสาวกสามารถ ฉันฉี่ได้
ชั้นฉี่ได้ครับผม
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
ปัจจุบัน
จำเป็นไหมครับปัจจุบันนี้?
ปัจจุบันมียาคือวิทยาการทางการแพทย์เนี่ยลุกลุกล้ำและก้าวหน้าไปไกลแล้วก็จะไม่ค่อยมีคนเขาฉันกันหรือไม่มีคนกินฉี่กันนะพูดง่ายครับ
ครับ ครับอืม
ค่อนข้างน้อยนะครับค่อนข้างน้อย
ก็ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปยุ่งกับมันแล้วกันนะ
<laughs>
<chuckles> <chuckles>
ครับผม
เอาแช่เย็นใส่น้ำแข็งด้วย ถูกต้องไหม?
อื้อหือ เด
<laughs>
ดีนะที่ไม่ใช่ไม่ใช่ช่วงแบบ หลังอาหาร นี่เมื่อกี้ผมพิดครับคนผมคิดภาพตามแวบหนึ่งเนี่ยอื้อหือ
อืม
สยองครับสยองอยู่ครับ
<chuckles> อันนี้ อ่า เดี๋ยวผมเสริมนิดหนึ่งนะครับว่า
ครับผม
ที่พระพุทธเจ้าท่านให้ฉัน อ่า ฉันปัสสาวะเนี่ย ก็คือเป็นเภสัชชนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็คือเพื่อเอาไว้ในการรักษาโรคนะครับ
ครับ
แต่ถ้ามียาท่าน ท่าน ท ท่านก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้นะครับ
ครับ
เน้นนะครับว่าเป็นปัสสาวะอย่างเดียวนะครับ
เพียว
แล้วท่านให้กินของตนเองนะครับ ไม่ใช่ว่า เฮ้ย ของผมเสร็จ เฮ้ย คุณเอาของผมไป featuring ไปชิมหน่อยเปล่า
ๆเรามี
อไม่ได้นะครับ
เรามีวัคซีน ใช่ไหมครับ นายเอาไปเลย
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ได้นะครับอันนี้
ครับ
แล้วก็ท่านอนุญาตให้ใช้เฉพาะปัสสาวะอย่างเดียว เนื้อไม่ได้นะครับ อุจจาระไม่เอานะครับ
อืม น่าเสียดาย
<laughs>
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ก็นั่นแหละครับคือ อย่าอย่าเข้าใจผิดเกินเลยไปจนถึงขั้นเนื้อนะครับ
ครับ
ครับ กิน อืม อย่างอะไรที่ เป็นเชื้อโรคหรือเป็นโทษแล้วเนี่ยที่เอามา ที่เอามาสกัดหรือทำให้มันอ่อนตัวลงหรือเราบริโภคแค่นิดเดียวเนี่ยเราก็เอามาทำเป็นยาได้บางคนเนี่ยครับบางคนหรือบางประเทศเขาก็เหมือนกับ ดื่มสุราเป็นยา
อืม
ก็มีแล้วก็
ก็ได้ๆ
ใช่ใช่ใช่ไหมครับ
ๆ ครับ
เหมือนกับอบอุ่นร่างกายบ้างหรือแบบแต่มันแค่ ปริมาณที่พอเหมาะ ตามที่เขากำหนดไว้ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็มี
ครับ
สารเสพติดบางประพวกนะครับบางจำเพศนะครับไม่ใช่ครับบางประเภทบางจำพวกผมขออภัยครับ ผมสลับกันครับ ก็สามารถที่จะนำมาทำเป็นยาได้แต่เราไม่ได้บริโภคกัน เกินขนาดนะครับเราทำเป็นเภสัชนะครับ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นผิดศีลข้อห้านะครับผม
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ก็ เหมือนกันครับเหมือนกันทำนองเดียวกันทั้งหมดเลยครับเราก็ใช้
ครับ
บางทีเราใช้เชื้อโรคหรือใช้สิ่งที่ เป็นพิษเหล่านี้ครับมันเอามากลับกันสามารถทำให้เกิดประโยชน์ ต่อ
ประโยชน์ได้
ใช่ครับผม
ใช่อืมอย่างเช่น
ครับ
วัคซีน ใช่ไหมที่เขาทำเซรุ่ม
ครับ
ก็เอา ก็เอาพิษงูมา ถูกต้องไหมครับ
ถูกครับ
แล้วก็เอาพิษงูมาเสร็จปุ๊บ เขาก็เอาเลือก แล้วเขาก็เอาวัคซีนเหล่านั้นไปฉีดใส่ม้า
ม้า ครับ
ใช่ครับ เพราะว่าม้ามันแข็งแรงมาก คือมันทนพิษงูได้ คราวนี้พอมันทนพิษงูได้เสร็จปุ๊บ
อืม
เขาก็เอาเลือดจากม้ามา เอามาสกัด เอา เอาเฉพาะเซรุ่มออกมา เอาเลือดออกไป
อืม
อืม ใช่ เพราะม้าแข็งแรงมากอะ ใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างของสภากาชาดไทยอะครับ เขาก็มีศูนย์เพาะพันธุ์ม้าอยู่ที่นั่นเหมือนกัน ก็ใช้วิธีทำ ทำแบบนี้เหมือนกัน
โอ้
ผลิตเซรุ่ม ผลิตวัคซีน
ครับ
นะครับ เพราะม้าแข็งแรงกว่าคนมากอะครับ
อืม เป็นความรู้ใหม่นะครับของผม ผมไม่รู้เลยว่าเขาใช้ม้าในการช่วยทำ
ครับ
ผลิตอ่าวัคซีน
วัคซีน ใช่ วัคซีน เซรุ่ม พวกเนี้ยครับ ใช่ครับ
แล้ว หมายความว่าคือม้าม้าเหล่านั้นนะครับที่เป็น ตัวต้นแบบในการผลิตวัคซีนคือเขาไม่เป็นไรใช่ไหมครับ เขาทนได้
ใช่ครับเขาไม่เป็นไร ใช่ คือ คือม้าเหล่านี้อะครับ ทนพิษงูได้
อืมครับ
ครับ
ดีเลยครับ ตอนแรกผม อันอันนี้ไม่ไม่ เป็นความรู้ใหม่จริงๆครับเปิดโลกทัศน์ผมเลยเนี่ยเพิ่งเคยรู้มาเลยครับโอ้สุดยอดมากครับ
ครับ ครับ
ฉะนั้นนะครับก็
ครับ อืม ยาดองน้ำมูตรเน่าคือ
ครับ ก็เป็นกินเป็นยาครับกินเป็นยากินแต่พอประมาณครับ
อา <unintelligible> ครับ <chuckles>
ครับเดี๋ยวกินมากเดี๋ยวเมาครับ
<chuckles>
<laughs> ครับผม ก็ถ้า
แต่แต่ถ้าไม่จำเป็นก็นั่นแหละ เราก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ เพราะในปัจจุบันมียาค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงด้วยนะครับก็ใช้ยาในยุคปัจจุบันรักษาก็พอนะครับ
ครับ ครับ อืมชัดเจนเลยครับ
แต่ถ้าแบบจำเป็นจริง ๆ อย่างเงี้ย เออ เราไปอยู่ในป่าแล้วแบบ เออ มันเดินทางออกยาก อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จำเป็นจริง ๆ แล้วมันหา หาสมุนไพรก็ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย อา อย่างเงี้ยค่อยว่ากัน
ครับ
ครับ
อืมครับ
เน้นนะครับ น้ำอย่างเดียวเนื้อไม่เอานะครับ
น้ำอย่างเดียว
<chuckles>
ครับอืมมันมันขัดกับ เวลากินก๋วยเตี๋ยวครับเราต้องการเนื้อเยอะครับ <laughs> ครับ
<laughs>
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็น้ำก็ไป ไม่ต้องไปเอาของคนอื่น นะครับ
ครับ
<chuckles>
อันนี้ มันมันมีผล มากน้อยต่างกันไหมครับว่าระหว่างฉี่เรากับฉี่ผู้อื่น
มันคือ เขาเรียกว่า มันเป็น อา สมมุติถ้าฉี่ของเราเองอะ ก็คือเขาเรียกว่า
ครับ
ถ้าเป็นสาย สาย Engineer หรือสายวิศวกรรมอะ เขาเรียกว่า อ่า feedback
อ๋อครับผม
จำได้ไหม นั่นแหละ
จำได้ครับ
ๆ ถ้าคนที่เรียน อ เนี่ย เนี่ยก็คือ feedback นะ คือเอาของเสียออกมาเสร็จปุ๊บ เราก็เอาเข้ามาใหม่
เอาไป
เพื่อที่จะมาควบคุมโรค
อืมไปรีใหม่อ่าครับผม
ควบคุมระบบ
ครับ
อา เนี่ย อันเนี้ยคือ Negative feed อ่า อ่า ก็เป็น feedback เหมือนกันเลย
อ๋อฉะนั้นถ้าเป็นของคนอื่นเนี่ยตัวแปรหรืออะไรเงี้ยมันไม่มันไม่ตรงกัน
มันไม่เหมือนกัน ใช่มันไม่ตรงกัน
ฉะนั้นมัน การทดลองมันจะไม่นิ่งละไม่ใช่ครับ
ไม่เวิร์ก ไม่เวิร์ก อา ไม่เวิร์กใช่ๆ
อ่าอ่าถ้า ถ้าแบบเนี้ยผมเข้าใจละ
อา
อืม
ใช่ครับ
เอาเมื่อกี้ตลกปกฮาเอออันของเราไปให้นาย
อืม
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ส่วนใหญ่เขาไม่นิยมกัน เพราะว่าบางบาง
ครับผม
ก็บางคนเป็นโรค คือมันไม่ คือ คือเขาเรียกว่าวัคซีนใช้ไม่ตรงโรค มันก็ไม่เกิดประโยชน์ ถูกต้องไหม?
ใช่ครับถูกครับ
อา สมมุติถ้าเราไม่เป็นโรคอยู่ อย่างเงี้ย แล้วเราไปรับเชื้อมา <chuckles>
เราอาจจะป่วยได้ครับ
เราอาจจะป่วยได้เลยนะครับ
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นต้อง ต้อง ต้อง ด คือ อ่า ทาง คือทางที่ดีครับ ไปหาแพทย์ ไปพบแพทย์ดีกว่านะครับ
ครับ
อืม ปลอดภัยกว่านะครับ แล้วเราก็ แล้วเราก็ค่อย ๆ รักษาตัวเองไปนะครับ ถ้าจำเป็นจริง ๆ นะครับ ถ้าจำเป็นจริง ๆ จะต้องดื่มยาดองน้ำมูตรเน่าอะครับ
ครับ
ก็เอาแต่ปริมาณน้อย ๆ ก่อนนะครับ นั่นแหละ ไม่ใช่แบบ โอ้โฮ เล่นทั้งฤทธิ์ มีทั้งทาหน้าอะไรด้วย อืมไม่ต้องนะครับ
<laughs>
ปริมาณน้อย ๆ เอาแค่แบบ แค่ อ่า ช้อนชาหนึ่ง สอง ช้อนชาก่อนก็ได้นะครับ เอา เอาแค่น้อย ๆ ก่อนพอนะครับ
ครับ
มากเดี๋ยวอิ่ม <chuckles> ไม่ใช่ ไม่ใช่อิ่มนะครับ
<laughs>
<chuckles>
เมื่อ
นะครับ
เหมือนเมื่อเดือนที่แล้วจะมีมีข่าวอยู่ครับสำนักนั้นนะครับ
<laughs>
<laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรครับก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ
อานะครับ ก็ก็ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปชิมของท่านอื่นนะครับ ชิมของตัวเอง
ครับผม
พอ นะครับ
ครับ
เออ นะครับ
อ่าเย้มเน้นย้ำอีกทีนะครับคือแนะนำให้ไปหาแพทย์ครับพบแพทย์ดีที่สุดนะครับ
อา ใช่ เพราะว่าการที่เราไป ไปชิมของ อ่า ยาดองน้ำมูตรเน่าของท่านอื่นนะครับ มันอาจจะเป็นการแพร่กระจายเชื้อโรคก็ได้
ครับ
ถูกต้องไหม?
อ๋อครับ
แท้ แท คือแทนที่เราไม่เป็นน่ะ อ้าว เราก็ไปรับของคนอื่นมา ก็มารับเชื้อเข้ามาอีก
ครับ
ถูกต้องไหม
ถูกครับ
มันก็เหมือนกับแบบ เหมือน อ่า เหมือนอย่างเช่น ไวรัสบี อย่างเงี้ย เห็นไหมหรือโรคเอดส์เงี้ย
ครับ ครับ
พอโดนเสร็จปุ๊บมันกระจายไปเรื่อย ๆ ได้เหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
สื่อสารทางน้ำลายบ้าง ใช่เปล่า
ใช่ครับ
อืม
แทนที่จะดีขึ้นกลายเป็นติดโรคเลยนะครับ
ทางเลือดบ้างอืมอือ ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ต้อง ต้อง ทาง ทางที่ดีอะ ไป ไปพบแพทย์นะครับ
จริงครับบวกหนึ่งครับ
ครับ เพราะว่าท่านเหล่านั้นเขาเรียนมาทางนี้โดยตรง ถูกต้องไหม
ถูกครับ
เราก็ไม่ใช่หมอ โอ้โฮ กินจิบกันเป็นว่ากาแฟเช้า กลางวัน เย็น อย่างงี้ก็ไม่ได้นะครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ประดับสติปัญญาเอาความรู้ไว้นะครับว่า เฮ้ย ว่าถ้าเขาพูดถึงยาดองน้ำมูตรเน่าเนี่ย อ่า ใน อ่า ในพระไตรปิฎกเนี่ย ท่านหมายถึงสิ่งนี้เท่านั้นพอ
ครับ
นะครับ
อืมใช่ครับชัดเจนครับชัดเจน
อืม ครับ อ่ะ
เนาะ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีไม่มีแล้วครับผมผมหมดแล้วครับ
ก็อ่ะครับผมกับพี่เลี้ยงเอ็มก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ
ครับ
ก็ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด forward ด้วยนะครับ ฟีดจะได้ขึ้นบ่อยๆนะครับ
ครับผม
ท่านอื่นก็จะได้ความรู้ไปด้วยนะครับ
ครับ
ก็อย่าลืมนะครับติดตามรายการนักปฏิบัติธรรมของกลุ่มสมาธิและรูปฌานได้นะครับ ก็ description ก็อยู่ทางด้านล่างเลยนะครับ
ครับผม
ครับ ก็วันนี้ครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมกับพี่เลี้ยงเอ็มก็ลาไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ครับ ครับผม
ไปแล้วครับ
ครับเจอกัน อี พี หน้าครับ
ครับ สวัสดีครับ
เลยครับ